สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แมงปองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสามตัวบน เก้าเจ็ดสาม แปดเจ็ดสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดแปดสอง สี่เก้าสอง เลขชุดสองตัวบนล่าง เจ็ดสาม แปดสาม เก้าสาม เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง เก้าสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สาม อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้เลขเด่นบน สาม หก ชุดสองตัว สามสอง สามห้า สามแปด สามเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกแปด ชุดสามตัว หกสามห้า แปดสามห้า เก้าสามห้า ล่างให้เด่นแปดกับห้า เลขชุดสองตัวล่าง หนึ่งแปด สามแปด หกแปด เก้าแปด หนึ่งห้า สามห้า เก้าห้า หนึ่งสี่ ในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม เลขชุดสองตัวบน เก้าเจ็ด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน เจ็ดเก้า คู่โต๊ดบนล่างนางฟ้างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขชุดวิน สี่ ห้า แปด สอง สาม เลขชุดคู่โต๊ดบนล่าง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ